สาธุครับ มื้อนี้ได้มาทำบุญตักบาตรเทโวโรหสูตร ณ วัดบ้านหนองเหล็กใหญ่ ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ ขอให้ภาพบรรยายครับผม
ไม่มีใครถ่ายรูปให้เลย ป้าใช่หรือเปล่า
ใส่อยู่
กำลังมาสิถ่ายรูปให้นะ
อันน้อย อันน้อย
ครับ ฝากถ่ายรูปให้นะครับ เอาพี่ด้วยครับ เอามาพี่ด้วย
มุด มุด มานี่มุด
คือแห้งสิวะ
ไอ้แบงค์ร้อย ทอน 80 เออ จ้ะ ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ
เขาเก่งอยู่แล้ว เขาบอกปล่อยเขาว่ะ
ครับ
โอ้ อย่างดีเลย
ครับก่อนดิ
ร่ำรวย ร่ำรวย
แบงค์ร้อยทอน 80 หลวงตา
เอาละ เราจะดีนี่แห้ง โอ้
เอามาสุดท้ายก็นี่ โอ้ย ครับ
อายุมั่นขวัญยืนค่ะ
<laughs> มื้อนี้วันสำคัญอีกมื้อหนึ่งปีนี้ ครับผม ปีนี้มื้อสุดท้าย มื้อวันสำคัญกับอันนี้กฐินก็ตั้ง
ตายกับพระคุณนำเด้อลูก
<laughs>
เออ ว่าตัวนี้ใส่เงินเนาะ
เงิน เงิน เงิน
สาธุ ร่ำรวยเงินทอง
ให้ได้หลายๆ ได้หลายๆ ครับ
เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรแห่งวัดบ้านหนองเหล็กเฮาตลอดไป จ้า
อีก 20 ปีก็พอเนาะ
ขอบคุณมากค่ะลูก ครับ โอ้ย มือกล้องพิเศษเลย สุดยอดเลยครับ สวย คือแต่ว่าบ่เห็นเฮาเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เอากล้องไป เขาจะมานะ ไปแล้วเหรอ
ครับมื่อนี้ นี่ก็คือ จุดสุดท้ายครับผม
ยายถ่ายรูปไหมเนี่ย สาธุ เออยายแจมเด้อ เฮ้ยกินขนมกินหนักกินนม แม่น ได้ควายบ่ เอาเล่าน้ำ เออ โอเคค่ะ เงินไหมเงินไหมมีขนม
ครับผม
ลืมคนไหนนะ
เราตักบาตรเทวโลหะสูตร
โอ้ยไปเรื่องก่อน
ก็คงแค่นี้แหละครับผมขอพ่อแม่พี่น้อง ติดตามรับชมและอ่านคอมเมนต์ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนำแน่ด้วยครับเด้อช่องบุญเรือง ไชโยครับผม ก็ขอกราบคำว่า สวัสดีครับผมมือเทโวมือนี่ครับผม ตักบาตรเทโวครับพี่น้องก็ได้กลับเมื่อแล้วครับผม คนใจบาตรแล้วก็ได้เมื่อ
มันมาที่ไหน ไปอยู่ไปอยู่ไปเร็ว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  ไปเลยเด็กวัดเด้อ
สวัสดีครับ